สำหรับโชว์รูมตี๋รถสวยของเรามีทั้งหมด สอง สาขา สาขา หนึ่ง รังสิตคลองสอง ตลาดพระรูป เส้นถนนรังสิตธัญบุรีนครนายก เปิดบริการทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง สาขา สอง ตลาดโรงเกลือนวนคร เปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากออกรถ หนึ่ง บาท สามารถฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามแฟนเพจตี๋รถสวยรถมือสอง และช่องทาง YouTube ช่องตี๋รถสวย Official อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารของทางโชว์รูมตี๋รถสวยค่ะ